เอาในนี้นด มึงอีป้าข้างบ้านไปฟ้องใช่ไหม เงียบไว้ รอให้มันไปก่อน โอ้ยหนีไม่หลุด แถมโดนแขวน กูจะหมดแรงแล้วว้าวงั้นก็ลงไปได้แล้วดูเล็บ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  ปิดได้สักทีแฮะส่งไปสถานเลี้ยงแมวจรนะ
เออเดี๋ยวก่อนจะได้ไหม ขอคิดดูก่อน
พวกเราทั้งคู่พร้อมไหมก็ต้องพร้อมแล้วไง มันใส่ขนาดนี้แล้ว ต้องลงกล่องนี้แล้วจริงๆหรือ
Can you hold the fucking light straight?
อุ้ยโทษถือเพลินไปหน่อย ใครมาห้อยติดไข่กูอย่างนี้ จุกเสียดทุกที่ที่ชน อะกูจะงับคนไหนก่อนดี อย่าให้รู้ว่าใครทำกับกูได้ มึงตายแน่
ต้องน้อยขอเบอร์จะได้ไหมเขาไม่ให้ฝันมึงยังไม่มีหวังเลยเหรอใครเนาะใครตบหน้ากูเนี่ย ตบแล้วตบอีกส่วนกูไม่ได้ฝันเลยเนี่ยกูต้องเฝ้ารถ เฝ้าทำไมมึงนอนบนรถไปเลยแล้วกูจะทำยังไงเนี่ยข้างถนนไม่มีรถโถกูแมวบ้านนอนไก่โซฟาเวทนาพวกนอนข้างถนน งานตัดต่อทำวิญญาณกูออกจากร่างไปหมด
ส่วนงานกูน่ะเหรอเยอะจนตีนชี้ฟ้าเหลือแต่หน้าที่ยังไม่กาย
เห็นเอ้ยคิดคอนเทนต์ไม่ออกอยากไปนอนคิดคอนเทนต์กับเมียที่บ้าน ส่วนทั้งนี้ขอชาเบรกสักถ้วยก็พอไม่ขออะไรมากไปกว่านี้ อ่อนเล่นละ ร่างบอลยังเอากูไม่อยู่เลย กูนี่นอนสลด
ส่วนกูนอนหดหูหดหู
กูว่ามึงนอนหดทั้งหน้านะส่วนกูล่ะวิญญาณกูออกจากร่างไปแล้วเจอกันใหม่ที่โลกแมว
พยายามจะตื่นแต่ลืมตาไม่ขึ้นกูแพ้หอมแดง